นมัสการ
นมัสการค่
นมัสการค่ะ
ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ะ เป็นจังไดจ้ะพระอาจารย์คือได้ยินมาโทษตาม
เออโทษ
ด่วนด่วนแตะมือเสาแต่เจ้าเศร้าผุนว่าสันใจบุญว่า
เออโทษตามใจบุญ
แต่ 7 โมงได้ปูโทษ
บอก
ค่ะ
เออ อากาศดี นั่งสมาธิเมื่อคืนนี่ ตอน เที่ยงคืนไปถึงตี 3
จ้า
กุฏที่เพิ่นอยู่นี่พระมาอยู่ก็บ่ได้ ไปอยู่เมื่อคืนเลย
อืม
การ ไปเมื่อคืนนะเมื่อคืนไปนั่ง ไปนั่งว่าที่ ไปนั่งอะเมียจากการท่าสีอยู่พาแง่ เมื่อคืนเลิก2 ทุ่ม อาบน้ำแล้วก็ สวดมนต์อยู่กุฏิแล้วก็นั่ง
จ้า
สมาธิ นั่งสมาธิ เที่ยงคืนไปถึงตี 3ตี 2 ครึ่งเนี่ย เพิ่นมาบอกว่า อย่าให้เพิ่นไอ้ ทำลายเด้อกุฏินั่น
อืม
ขอไว้เพิ่นว่า ผู้หญิงผมบ่ขาวดอก
โอ้เห็นเป็นรูปร่างเลยบ่จ้า
แม่นแม่นแม่น ผู้หญิงหน้าเพิ่นก็บ่ เคยเห็นนะ
จ้า
แต่ผู้ชายบ่เว้าผู้ชายบ่เว้านั่ง
มาสองคนบ่จ้า
แม่นแต่ว่าบ่ ผู้ชายบ่เว้าแต่ว่าผู้หญิงเว้าขอร้องเด้อปู่อย่าทำลายกูเด้อ ไอ้ผู้ข้านี่สร้างกุฏิมา ด้วย น้ำฮักน้ำแฮงเพิ่นว่า
อืม
อย่าสร้างอย่าทำลายเด้อขอไว้บอกผู้นำเพิ่น มื้อเช้าก็ ผู้นำเอิ้นมาว่าผู้นำอย่าทำลายกุฏิเด้อ เฮาเปลี่ยนแปลงได้พื้นบ่ดีเฮาก็เอาไม้มาใส่ต้นไม้เฮาหลายอยู่ดอก เอามาเต็ดมาใส่ให้เพิ่น อาตมาว่าจั่งซี้ เพิ่นก็รับปากว่าบ่ทำลายดอก
โอ้กุดนี่สร้างแตะโดนแล้วบ่จ้า
โอ้นี่บ่รู้จัก อาตมาเพิ่งมาอยู่ แต่ว่าพระมา เกือบ10 คนน่ะอยู่บ่ได้
อืม
ขึ้นไปแล้วก็หนีกลางคืนเลยนะ
จ้า
อาตมามานั่ง ประมาณเที่ยงคืนถึงตี 3นี่ก็3 ชั่วโมงกว่าดิ ประมาณตี 2กว่าเนี่ยเพิ่นเข้ามานิมิตว่า กุฏิเนี่ยอย่าทำลายเด้ออย่าเอารื้อเด้อเพิ่นว่าเนี่ย
จ้า
แล้วก็โอ้ยที่ทำลายจั่งใดมันบ่มีเงินซ่อมแซมแล้วผู้ว่า
จ้า
อ้าวสิให้เพิ่นว่า
งาน
สิให้ตัวใดได้ อาตมาว่า969เพิ่นว่า
โอ้ให้สามตัวเลยบ่จ้า
969เพิ่นว่าแต่ตัดเอาเด้อเพิ่นว่าเอาตัดเอาเลย69เนาะ
99
อืม
969
ตัดเอาเพิ่นว่า
อืม
ก็สิได้เป็นสองคู่เนาะถ้าเพิ่นบอกว่าตัดเอา
ตัดเอา แม่น
ได้69กับ99
แม่นก็เฮาสิเอา เฮากลับเอามา
66ก็ได้อยู่ดีเนาะ
ค่ะ
มันตีลังกาเนาะเลขเก้าเนาะ
อืม
เรามาคิดว่า นี่แหละเพิ่นบอกก็ได้969
อืม
จ้า
969ก็บอกตู้ไส้ละ ให้อยู่
มันบ่เขาจะเจอหน้าเขามนละบุญเปลี่ยนให้
กรรมการ
อันบ้วนสายไฟครับ
สายไฟอยู่หั่น
งามงาม69งามเลยล่ะเนาะ
69งามอยู่จ้า
ค่ะ
อืม
ท่านเดียว
มาบอกเลยติ
แม่นหกเก้าปีนี้ได้แม่
สาธุค่ะ
<laughs>
ดีเลย
มันจะได้จ้างอันหมอลำย้อนยุคต่อกับเป็นหกเก้า
เอ
นั่น
อ
ผมเว้นแล้วต่อกันขึ้นรถ
อืมผู้บุญเรื่องค่ะ
มีแต่ผู้มัก69เด้อบาดนี่
แม่นค่ะ
อาตมา มักตัวนี้หลายกว่าเลขล่างอืม
771 อืม
71
วงกลมรถมันยังสัน
ก็
เอาวงก่อน
กระปูก็บอกว่าเน้นเน้นล่าง 71
มันคือบ่ได้เขียน71
71
7มาล่างเนาะ
เจ็ดมาล่างก็จะมีตัวเดียวเท่านี้ตัว
เขียนนี่ก็ได้ตัว นี่
อืม
นี่เด้อพี่ลีวงตรงกันเลยค่ะ
เนาะ
เพราะว่าเลข 71นี่มันอยู่ที่
เลขเก้ามันก็บ่มีเก้า
อืม
เลขนั่ง กลางป่าช้าเนาะปูก็
อืมอืม
อืมเขียนไว้แล้ว
เลยมักปูนั่งได้871นะคะมื้อนั้นเฮามาตามเนาะ
อืม แม่นแม่น แม่น
อันนี้คือล่าสุดเนาะ 6969
อืม อืม
จ้า
มันสิเป็น69หรือ96ก็บ่รู้จักแต่ว่ามันนี่เพิ่นว่า69เด้อ
อืม
เดี๋ยว เปรียบเทียบว่าฝันเห็นช้าง
ค่ะ
ช้างก็เป็นเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
จ้า
เราก็เอา
ปู
เลขสูตรก็5กับ4ก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
จ้า
แม่นค่ะปูแต่ว่ามันก็มี96อยู่แล้ว
แม่นบ่อืม
แม่นแม่น
เนาะของปูเนาะ
อืมอืม
ที่ปูปล่อยตั้งแต่ตองวดก็มีอยู่แล้ว 96
อืม
ค่ะ
อืม
69จ้า
ปูอันนั้นแต่นาคราชก็ตรงกันอีก
แม่น
อืม
อืมมันตรงกันเบิดทุกอัน
อืม
ลูกศิษย์
แท้บัดนี้
ค่ะ
ซื้อแล้วคนละ ตัวละ500 500นะ
อ
อื
อืมื
ม
ม
เออ965เพิ่นซื้อเลย
เป็นออกสามตัวนี่ ผู้ละ4-5 แสนตัวนั้น
จ้า
เพิ่นจะบวงสรวงหลวงปู่อนันตนาคราช วันที่23
อ
อ๋อ
ปู่ก็ไปเพิ่นคืนวันที่22ปู่ก็ไปเพิ่นไป
ืม
ทำพิธี
จ้า
สวดมนต์แล้วก็ยามเช้าก็บวงสรวงเพิ่นเลย
อืม
เพิ่นบ่เอาไผเพิ่นปู่นั่นจะไอ้เอาปู่คนเดียวว่าที่ ไป เจ้าของพิธีเองนะเพิ่นบ่ให้ไผเพิ่นบ่เพิ่นนิมนต์พระบ่
จ้า
ผมมันไอ้ปู่ สวดให้ มีร่างน้ำพร้อม นางรำสิมีบ่ฮู้จักว่ามันบ่มีเงิน
อืมอ๋อที่ปู่ว่าถ้าเลขเขางวดนี้เพิ่นอยาก
แม่น
นี่เด้
ได้นางรำเก้าคนมาจ้ะปู่
แม่นแม่นแม่นทุกคน
เลขนี่เด้
อืม
อืมนี่แหละเอามาตรงกันพอดี
เลขปู่จ้าปู่อนันตนาคราชนี่ถ้าเกิดว่า
อืม อืม อืม
คันเขา
965นี่ถ้าเขาในเลขชุดนี้นี่
ขอนะเพิ่นขอนางรำ
อืม
ขอนางรำเก้า
เนาะ
อืม
คนจ้า
อืม
นางรำก็เป็น ร่างไอ้ ลูกศิษย์เพิ่น
สิบ่แม่นอยู่บ่เมื่อคืนก็ยังมาย้ำอีกเนาะ
แม่นจ้า
อืม
ปกติปู่ว่ากุฏินี่ พระมาอยู่ตั้งหลายรูป
บ่ได้
โอ้ยอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้เลย
มีกลางคืนก็มี
ขึ้นไปก็ได้เขียวขึ้นหนีเลยแม่นบ่
จ้า
อืม
แม่น
เฮียน
กุดนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
กุดเพิ่นสร้างแตะโดนแล้วล่ะ
คนนี้
จ้า
ไปทาทำเมืองบ่
อย่า <laughs> อย่า
บ่เบิ่งดอก
แต่ว่าแปด
เฮาบ่มีจิตดีนั่นล่ะ เฮามีจิตปกติ
แล้ว
จ้า
ให้ถือเด้องวดนี้งวดหน้าค่อย
เนาะ
เอาที่เอา
ทายทำ
จ้าแม่น
ไม้ออกเกะกัน คนออกโอ้หลายคน งานอยู่วัด เฮ็ดแต่6โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ให้ถูกเด้อ 96นี่ปู่
บ่ได้เช้าดอก
แม่น
แต่ถ้าเพิ่นอยากให้ซ่อมแซมอีหลีเนาะเพิ่นมาบอก
ค่ะ
แม่น
ปานนั้นเนาะ
แม่นฮอดสามตัว
คันเพิ่นอยากได้ใหม่อยากเฮ็ด
แม่น
บูรณะใหม่ก็ให้ถือ
เออ
จ้ะ
จ้า
สังสี รื้อออกเบิดเลย
อืม
แล้วก็เฮา เอาไม้ใส่ ให้พระมันอยู่
ขนคิงลุกเลยเดี๋ยวไปนี่
อืม
แม่นหนูก็เป็นหนูเลี้ยว
เนาะ
ไป
ไปคนหัวลุกไป
อืมอีหลี
ไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งบ่
ใหญ่คนนั้น
เออหนูเลี้ยวไปยามนั้นหนู
ไปเบิ่งบ่
เนาะ
ขนหัวลุกยามนั้นเลย
เออ
เพิ่นขอร้องไว้เด้ห้าม
อืม
ห้ามม้าง
อืม
ห้ามม้าง
จ้า
ห้ามรื้อแต่ว่าให้เฮ็ดใหม่น่ะได้
มาเรื่อง เพิ่นซื้อกับผู้ใดบ่ได้เพิ่นว่า
ให้ซ่อมแซมจั่งซี้นะ
ซ่อมแซม
จ้า
ซื้อกับไอ้ลูกศิษย์ที่มาไอ้ผู้หญิงว่า
ว่างหัน
ซื้อได้ เพิ่นมี ยันก็ ซื้อดวงวิญญาณได้ลูกศิษย์มัน
อืม
แล้วก็ สองคนน่ะซื้อองค์พญานาคไอ้ซื้อได้ปู่ฤาษีซื้อได้
จ้า
เป็นซั่น เมื่อนั้นที่ไป กับพ่อช่อเขียวไปทุ่งนา
จ้า
อยู่ห้วยมีเรือทองคำ เพิ่นเอาขึ้นบ่ได้
อืม
อยู่ฝั่ง
เรืออิหยังปู่เรือน้อยๆหรือเรือใหญ่ๆเลย
บ่แม่น เรือ
เรือสำเภาเลยบ่
แม่น เรือทองคำเป็น
หรือเรือพายธรรมดาเรือตวง
คันสวย
เพิ่นกันสวย
แม่นก็
แต่ว่า
วัดที่อาตมา
มันจมแล้วเอาขึ้นบ่ได้
อยู่ทุ่งนาเพิ่นว่าวัดหนึ่งพระอยู่บ่ได้ อาตมาฝันสองคืนว่า ไปแล้วก็ไปนั่งอยู่หั่นว่า เพิ่นสิ บูรณะซ่อมแซมแต่ว่าพระที่มีจิต เป็นธรรมอย่างดีเพิ่นสิให้เพิ่นว่า
อืม
อยู่ทุ่งนา มันบ่มีทางลัดห้วยไปนะ ไปมันบ่ว่างว่าสิไปจักมื้ออยู่ เฮ็ดงาน
เราต้องย่างลงไปแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น ย่างลงไปเป็นกิโลเลย
อืม
โอ้
โอ
ยบ่มีทางรถเลยบ่ปู่
้
บ่มี
แถวนั้น
บ่มี
เอาเมื่อนั้นปู่ว่าสิไปนั่งอยู่ทงหน้าที่บ้านน่ะ
แม่น
แล้ว
ได้
ได้ตัวใดครับปู่
945
อ้าว
มันอยู่ในสูตรนี่แหละจ้ะ
เออไม่สูตร
โอ้ก็นี่เด้มันก็อยู่ในนี่แล้ว
แมน มันอยู่ในสูตรของปูตะที่
ได้ 945
594
แรกแล้ว
ค่ะ อันนี้มันเป็น594นะปู่เนาะ
เออ 945ชื่อปู่องค์ดำที่อยู่นำแม่ชีน่ะแม่ชีเอาเชิญ ไปเพิ่นมาใหม่เพิ่นก็ได้ตัวนี้กัน
ได้ตัวใดค่ะ โอ้ได้เลย
594
เออ
594
เหมือนกัน
ปู่องค์ดำนี่คือสิริจันทราบอกเหรออ๋อค่ะ
โอ้แม่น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 เออ เอาหญ้ามาแล้วน่ะเอาหญ้ามาเอาหญ้าอี หญ้าเพิ่นมาอี ครูบารมีเพิ่นมา เอามาแล้ว เพิ่นว่าร่างทรงลูกศิษย์มาโอ้ยเอาหญ้ามาก่อนปู่เรื่องนี้เอาบ่มีเงินซื้อปู่เนาะเอาหญ้ามาก่อน
ย่างมาก่อน
เอาหญ้ามาก่อน
เดี๋ยวยาสิเอิ้นปูตามมาดอกติ
เออ
วันนี้ล่ะปู่จะได้มา
เจ้าเพิ่นว่าเอา
เปิดเพลง
พอเสียนเดียวเพิ่นว่าเอาเสียนเดียว
เอาบัดนี้
เอาวันนี้
ค่ะเวลา
ก็สิ
อ้าว
เวลาเขาแล้วจ้ะ
ได้เวลาแล้วล่ะ
พอดีเพิ่นมีงานเนาะ
ค่ะ
โอ้
จ้ะเสียงเพลงก็สิเขาในนี่
สรุป สรุป
เอาเดี๋ยว
สรุปบ่ได้แล้ว
ตัดแปะ
ตัวเลข
มีเสียงเพลงสิ
กันเลยเนาะ
มัน
เข้ามา
บ่ได้ร้องมีแต่ดนตรี เดี๋ยวไปต่อ
เดี๋ยวตัดแปะเอากันเลย
จ้า
เอาก็ท่านกาขอรบกวนปู่ซ้ำนี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวตัว จ้า
ค่ะ
จ้า
อ๋อค่
เจริญพรเจริญพร
จ้
ะ
เจริญพร
า สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ